ธรรมบรรยายก่อนรุ่งสางนะวันนี้นะ ตรงกับวันเสาร์ที่ สามเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันแรมหกค่ำ วันแรมหกค่ำนะวันนี้นะ วันแรมหกค่ำเดือน ห้า วันวันนี้หลวงหลวงตา หลวงตาบุญทัน อฏฐกาโม ณ วัดป่าบึงวังยาว ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นะพบปะนะ พบปะแล้วก็อีกอย่างก็หมายถึงว่า มาให้คติให้แง่คิดให้โอวาท เพื่อได้คติในการดำรงชีวิตเพื่อได้ประโยชน์จากการฟังได้ประโยชน์จากการฟังเนาะ ด้วยความเคารพและด้วยความนับถือและก็เจริญสุขในธรรม กับทุกท่านทุกคนนะทุกท่านทุกคน วันนี้น้องพ่อไป ขึ้น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์มาแล้วก็มาก็ ลงไปสวดมนต์นิดหน่อยทำวัดเช้า เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็มาที่นี่เนาะ เสร็จแล้วมาที่นี่ มาในห้องส่ง ห้องส่งอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะหลวงพ่อก็ดู รีบๆไปเพราะว่า มาพบปะแล้วเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปบิณฑบาตในบิณฑบาต อาจจะเห็นภาพที่ไม่ค่อยน่าจะก้มเอาโน่นเอานี่บ้างเรื่องปกตินะ วันนี้ถ้าพูดถึงทำตัวมีความสุขนะอากาศจะร้อนบ้างอะไรบ้างก็ทำตัวจิตใจของเรามีความสุข มีความสุขด้วยการทำการทำการทำงาน มีความสุขตั้งแต่เบื้องต้นตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาเตรียมการที่ไปทำการทำงาน แต่บางคนก็ไปแล้วแหละบางคนไปแล้วไปค้าไปขายตามตลาดสดอะไรลักษณะ ตามตลาดเตรียมของไว้ทั้งวี่ทั้งวันทั้งคืน เสร็จแล้วก็ต้องนี่วางผลผลการกระทำของเรา เขาเรียกว่าพละกำลังของเราต้องจะย่อมจะแลกมาเราเห็นเห็นเรื่องใกล้ตัวยกตัวอย่างกำลังของเรานี่แหละ ไปแลกเปลี่ยน ไปแลกเปลี่ยนไปซื้อไปขายไปแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนกลับมา แต่ละก็แลกเปลี่ยนกันกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละอ้าวถ้าสมมุติว่าเรา <coughs> วัตถุดิบ มาทำคนที่มีฝีมือในการทำขนมทำโน่นทำนี่ ปลูกผัก หักฟืนเอาไปขายแม้กระทั่งถ่านก็เช่นกัน เสร็จแล้วทีนี้เราไปขายได้เงินมา ขณะที่ได้เงินมาแล้วเราไปแลกเปลี่ยนอะไรมาบ้าง ก็ไปแลกเปลี่ยนอย่างอื่น ไม่ใช่มีขนมกินขนมแล้วก็จบก็ไม่ใช่ อ่ามันแลกเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอย่างนี้แหละ แต่ถ้ามันหมุนขาดช่วงระยะหนึ่งให้ยุ่งเลยนะไปขายไม่ได้ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปถ้าพูดถึงตามหลักไปค้าไปขายลงทุนแล้วมันขาดทุนแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าพูดถึงตามหลักมันมันมันจะมีเกณฑ์ของมันจะว่า ได้มา ได้มาถ้ามันได้มานะถ้ามันเผื่อมันไม่ได้มา เหตุมันเกิดแล้ว มันไม่ได้มาไง ที่ผ่านมาเราได้แต่วันนี้เกิดไม่ได้ ได้ไม่เท่าเดิมอย่างนี้เป็นต้น ถ้าได้ไม่เท่าเดิมไม่ยุ่งเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเขาเรียกว่ามันมันรออยู่ข้างหน้ามันดักข้างหน้าเรา มันดักอยู่ข้างหน้าเราจริงนะมันดักอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ถ้าพูดถึงตามหลักมันทันสมัยเกือบทุกเรื่องเกือบทุกเรื่อง ขายของทาง ทางออนไลน์บ้างอะไรบ้างทั้งเยอะแยะไปหมดเนาะหลวงพ่อบอกฝากว่านั่นคือแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน จากสติจากปัญญาของเรานะอย่างยกตัวอย่างเราปลูกผักหักฟืนอย่างเงี้ย ปลูกผักหักฟืนจริงๆมันมันมันได้มันได้อย่างที่เราคิดไหมล่ะ ต่างคนต่างก็แย่งกันไม่แต่ว่าอย่างยกตัวอย่างเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนไปร่อนทองไปร่อนทอง ได้ยินว่าโอ้ลำธารเท่านั้นมีทอง ไปกันเต็มเต็มไปหมดเลยไม่ดูใครจะโชคดีบ้าง ถ้าคนที่ได้ก็ถือว่าโชคดีคนไม่ได้ก็แสดงว่าโอ้แย่แล้วโชคเราไม่มี อย่างนี้ได้ถ้าถ้าถ้าสมมติเราไปเห็นว่าคนอื่นได้เราไม่ได้อันนี้ยุ่งเลยยุ่งเลยเป็นเหตุทะเลาะเบาะแวงกันอย่างนี้เป็นต้นเนาะ การที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็เช่นกัน เราต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะเราต้องทำความเข้าใจมันชัดเจนนะในชีวิตของเรานั่นนะ เราต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้มันชัดเจนขึ้นมา ขณะที่มันชัดเจนก็ปัญหามันก็ ปัญหามันก็แก้ไปตามเกมนั่นแหละเขาเรียกว่าแก้ไปตามเกมเนาะ ถ้าถ้าสมมติชีวิตเนี่ยเราแก้ไม่ไม่ถูกเกมไม่ถูกจังหวะก็มีสิทธิ์ที่จะผิดพลาด แม้แต่สังขารร่างกายของเราถ้าผิดผิดท่าเท่านั้นแหละเคยได้ยินไหมอ่าหัวตกหมอนนะคอเคล็ดอะไรลักษณะ อ่าพลิกไปพลิกมาไปโอ้โหไม่รู้เป็นลักษณะ อ่าลักษณะไงโอ้โหเป็นประเด็นเลยทำงานไม่ได้ ก็จะหายอะไรลักษณะ อ่า อุปสรรคปัญหามันรอบด้านเลยนะในชีวิตของคนเรานะ อุปสรรคปัญหารอบด้านจริงๆนะช่วยกันแชร์นะช่วยกันแชร์แล้วหลวงพ่อมีเวลาก่อน อ่าก่อนรุ่งสางตอนนี้ก็ถือว่ารุ่งสางเลยจะแจ้งแล้ว เป็นวันใหม่ขึ้นมาแล้ว เป็นวันที่สามแล้ว วันเสาร์ที่สามเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อายุเรา แก่ไปวันหนึ่งหรือยังแก่ไปเดือนหนึ่งหรือยังแก่ไปกี่ปีแล้วเนี่ย อายุมากขึ้นมากขึ้น เรามีสาระในชีวิตไหม เราได้แก่นสารกับการดำรงชีวิตไหม เราได้ประโยชน์ไหมหรือจะเกิดขึ้นมามันจะสร้างความเดือดร้อน มีแต่ความเดือดร้อน เดือดร้อนอยู่ทุกวี่ทุกวันอย่างนี้เป็นต้นถ้าเดือดร้อนแต่ทีนี้ถ้าทำใจไม่ได้มันกระทบของมันกระทั่ง กระทบกระทั่งคนอื่นนะมันเดือดร้อนเขาเรียกว่ามันอาละวาดฟาดหางคนอื่น ที่สุดของมันในที่น่ากลัวที่สุดอารมณ์เราควบคุมไม่ได้ไปลงเด็ก ไปลงเด็กเยอะเลยไปลงเด็กทำไมเป็นลักษณะ เขาไม่มี แค่นั้นก็เขาจับเบี่ยงมันก็ไปแล้วใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลักอารมณ์ของเราทำไมเป็นอย่างนั้นอารมณ์ของคนพอได้ไม่พอได้ไม่ได้ฝึกหัดเพราะไม่ได้ฝึกหัดและไม่ได้ควบคุม ควบคุมจริงๆเราต้องดูแล้ว ขนาดมวยจะไปชกกัน เขาต้องเอาน้ำหนักเอาปอนด์เป็นเป็นเกณฑ์ ไม่ใช่เลย คนสิบปอนด์มาชกกับร้อยปอนด์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราพูดถึงตามหลักนี่อย่างนี้เป็นต้นไง อย่างนี้เป็นต้นอันนี้เรา เขามีทางสู้ที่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 ไหนล่ะเจ็บหนักเลย บางคนเจ็บหนักเลย คืออารมณ์หงุดหงิดถ้าไปลงคนอื่น มันต้องมันมันต้องคิดให้ดีแล้วแหละน้องพ่อบอกฝากไว้ต้องคิดให้ดีนะต้องทบทวนให้ดีจริงๆถ้าไม่ทบทวนเดือดร้อน อ่า แผ่นดินนี่ไม่เป็นไร บ้านตึกรามบ้านช่องไม่เป็นไรเพราะเขาไม่รู้สึกรู้สา ไม่รู้สึกรู้สาแต่จิตของคนใจของคนเนี่ยดิ อ่าจิตมันยังอยู่ในกายในใจ อ่าใจมันยังอยู่ใจมันยังอยู่กับกายเนี่ย แค่เอาแค่นินทาส่อเสียดยุยงแค่นี้มันก็เจ็บแล้วเจ็บเข้าไปในใจจิตๆแล้วกายยังไม่เจ็บ แต่มันไปเจ็บใจแล้วใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลักพอใจไหมล่ะไม่พอใจ แต่เราทำให้เขาชื่นชมไหมอย่างนี้เป็นต้น ทำให้เขาชื่นชมไหมที่เราทำเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่เขาบอกมันไม่ดีก็ช่างเขาอะไรลักษณะเราต้องเชื่อมั่นว่าเราทำดีได้ดี ต้องมีความมั่นคงในด้านจิตใจ ต้องมีความมั่นคง ต้องทำอะไรสักอย่างนึงที่มันมั่นคงและฐานมั่นคง ฐานของ ฐานของตึกนะเป็นอิฐเป็นปูนเป็นทรายบ้างฐานของใจทำไง ฐานการยืนอยู่ได้เนี่ยเพราะเพราะขาสองข้าง ขาสองข้างถ้ายืนอยู่ยืนอยู่ได้ใจเนี่ยใจรวมเข้าไปอีกที่นี่ใจรวมเข้าไปอีกฐานเราแน่นแล้วเหลืออย่างอื่นใช่ไหมเราต้องเหลืออย่างอื่นเนาะ เราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ คน ถ้าพูดถึงเราคนทุกคนนะถ้าเข้าใจอย่างนี้ รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบารู้จักว่าเขาอ่อนแอกว่าเรา อย่าไปยัดเยียดความทุกข์ให้เขาเลยอย่างนี้เป็นต้นอย่าไปยัดเยียดนะ อย่าไปทุ่มให้เขาอย่าไปเทให้เขา เขาเรียกว่าปลอบใจปลอบใจกัน ทุกข์ก็ทุกข์ร่วมกันร่วมสุขร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมทุกข์ มันเป็นลักษณะอย่างนี้มันก็ไปกันได้ไม่ใช่ว่าโอ้โหทำอะไร ทำอะไรเขานี่โอ้โหมันไม่ดีเลยไปลงลูกลงลงหลานอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ ลูกหลานเนี่ยรู้ เขาเรียกว่ารู้ฟ้ารู้หมอกรู้หนักรู้เบาอย่างอย่าง ยังไม่รู้เลย มันก็มันกับหลวงพ่อนั่งทำงานนี่แต่กี้ก็อยู่นู่น ห่างนี่ประมาณเกือบเจ็ดแปดโลเกือบเก้าโล นะไปไปขึ้นวิทยุกลับมาก็มาไหว้พระนิดหน่อยมาทำวัดเช้านิดหน่อยเสร็จแล้วก็ก็มาไลฟ์สดก่อนที่จะไปบิณฑบาต บิณฑบาตมาก็ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ช่วงนี้ ช่วงนี้คงบอกโอ้คงบอกพ่อหนานนะหลวงหลวงพ่อไม่ค่อยพระอาจารย์ไม่ค่อยมีเวลาตามตามตรงตามนั้นเท่าไหร่เพราะว่า ภารกิจเยอะเยอะมากภารกิจเยอะมากโดยที่ไม่ได้มาบอกซะทั้งหมด ไม่ได้บอกซะทั้งหมดก็ ก็หนึ่งก็บวชมานานสอง ก็มีเพื่อพวกพ้องมีเพื่อน รุ่นพี่มีเพื่อนรุ่นน้องถ้าเป็นนักบวชนักพจน์ก็มีญาติโยมด้วยอะไรด้วยเวลานั้นเป็นอะไรขึ้นมาอุปสรรคปัญหา มันเขาเรียกว่าห้ามเกิดอาจจะห้ามได้แต่ห้ามตายมันห้ามไม่ได้ ห้ามคนไม่ตาย คนที่เรารักเราใคร่คนที่เขาชื่นชมเขาเคารพเขานับถือเราก็อยากให้ไปก็เลยเป็นอุปสรรคปัญหาบางทีไม่มีเวลา เข้าหน้างานแล้วก็มีเวลาอันนี้เป็นต้นเนาะทำความเข้าใจมีเหตุผลอยู่ในตัวอย่างนี้ ก็ ต้องทำความเข้าใจยังคิดถึงเหมือนเดิมคิดถึงพ่อนั้นเหมือนเดิม นะคิดถึงพ่อนั้นเหมือนเดิมเสร็จแล้วทีนี้ถ้าพูดถึงตามหลักลำดับจิตของเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าน่าจะเติมสิ่งที่ดีๆนะหลวงพ่อใช้คำว่าไวรัสไวรัสดีเติม บรรยากาศที่ดีๆเจอเติมสิ่งที่ดีๆไว้ให้มันเป็นพลัง เขาเรียกว่าขุมพลัง แห่งคุณงามความดีไปเจอร้อนเราก็เราก็รับได้ ไปเจอหนาวไปเจอเขาบ่นเขานินทาเขานั่นเราเราก็รับได้เราก็รับได้ โดยที่ไม่โดยที่ไม่ต้านไม่ไม่ไม่ต้านไม่โต้ไม่ตบไม่ตีอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะมีความสุขเท่านั้นเอง ถ้าสมมติเขาว่าเราเราไปตีเขาลองดูทีเราไปตบเขาลองดูดิเราไปต่อยเขาลองดูปัญหามันก็ยาวใช่ไหม มันระงับอยู่ตรงนี้เราหาต้นต่อหาเหตุให้เจอ ถ้าเราหาเหตุให้เจอแล้วมันจะลงเข้าที่เข้าทางของมัน จะเข้าที่เข้าทางเนาะ ถ้าถ้าสมมติว่ามัน ถึงจุดจบของมันยังไงยังไงก็ช่างเถอะจุดจบคืออยู่ตรงไหนอย่างยกตัวอย่างก่อนสงกรานต์อย่างนี้ เอาง่ายๆถามง่ายๆตอนนี้มีกำลังคนกำลังตายมีไหมสัตว์กำลังตายโอ้เยอะมาก อาจจะนับไม่ถ้วนก็ได้ใช่ไหมกำลังจะตายอยู่เนี่ย อืม กว่าจะถึงสงกรานต์บางคนก็ไม่ได้ฉลองสงกรานต์เลยซ้ำไป ไปตายวันสงกรานต์ก็มีอย่างนี้เป็นต้น ไปสิ้นใจวันสงกรานต์ก็มี เรากำหนดเอาไม่ได้ไง ที่สรุปของมันก็สรุปเอาไม่ได้สรุปว่าเราเลือกอ่าเราเลือกตายวันนั้น ยกเว้นยกเว้นพระผู้ท่านผู้รู้ ท่านเป็นพระริยะเป็นผู้ประเสริฐแล้วอะไรแล้วอาจจะรู้ได้ล่วงหน้าก็ได้แต่เฉพาะปุถุชนคนธรรมดาเนี่ย ธรรมดาเนี่ยคงอาจจะน้อยมากที่จะไปรู้ล่วงหน้า อย่างนี้เป็นต้น ถ้าถ้าตามธรรมชาตินะนะถ้าไปตามธรรมชาติถ้าไปแบบอัตตวินิบาตเขาเรียกว่าอัตตะ ทำร้ายตัวตนอย่างเงี้ยอาจจะรู้อยู่ วันนี้ตายถึงวันตายแล้วเตรียมเตรียมเชือกไว้แล้วเตรียมเตรียมยาไว้แล้วเตรียมอะไรหลายสิ่งแล้วเตรียมการไว้หมดแล้วอันนี้อาจจะได้อาจจะรู้แต่ไม่ถึงมันใช่ไหมเนี่ยมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ ฆ่าบันบันก่อนน้องพ่อเห็น พี่ชายป่วยติดเตียงนะติดเตียงมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วแหละ ทุบพี่ชายตายก็ไปผูกไปแขวนคอตายตาม อย่างนี้เป็นต้น อืม ถ้าถ้าลักษณะนี้มันไม่ไปตามทำทำตามธรรมชาติมันไม่ได้ตายทำตามธรรมชาติไง มันตายเพราะน้ำมือของคนอีกอื่นมันตายเพราะน้ำมือของตัวเองไง มันสาเหตุมันสาเหตุมาจากไหนมันก็รับทุกข์มาเต็มๆมันแหละหาทางออกไม่ได้ เพราะไม่ได้ศึกษาธรรมะ เพราะห่างไกลจากศีลธรรมห่างไกลจากธรรมะ ขาดความ ที่มีเหตุผลไงเหตุผลอยู่ในตัว ก็คิดเข้าใจมันจะสิ้นสุด มันไม่สิ้นสุดนะบางทีมันไม่สิ้นสุดมันไม่จบอยู่แค่นั้น ก็เหมือนกับเหมือนกับเรากินข้าวนะ กินแล้ว ถึงคราวก็ ถึงเวลามันก็อิ่มใช่ไหมกินแล้วกินแล้วถึงเวลามันก็อิ่มอิ่มเสร็จแล้วมันต้องบนมาอีกไหมต้องบนมาหิวอีกไหมมันก็เป็นอยู่ลักษณะ ถ้าเราค้นคิดอยู่เรื่องเดียวเรื่องเดียวมันไม่จบสักทีมันไม่จบมาแย่เลย เราทำความเข้าใจเราต้องศึกษาธรรมะเนาะ ศึกษาธรรมะให้เข้าใจธรรมะให้เห็นธรรมะ ให้รู้จักธรรมะธรรมะนะจริงๆธรรมะมีอยู่แล้วนะแต่ พวกเราเหล่าท่านทั้งหลายไม่ได้ไปใช้เท่านั้นเองอ่ะ เอาไปใช้น้อยเอาไปใช้น้อย อืม คนน้อยคนที่จะเข้าใจเรื่องของธรรมะก็ไปเข้าใจแต่ให้ทานถึงเวลาเขาทักเขาท้วงขึ้นมาก็ท้วงว่าวันเกิดแล้วนะวันนี้ อาจจะทำบุญเสียเคราะห์เสียเข็นบ้างอะไรบ้างมันก็เลยง่ายๆคือคนก็เลยมีอาชีพมีอาชีพตั้งเยอะแยะไปหมดทักทาย ทักทายทักทายก็เสียเสียเคราะห์เสียเข็นตรงนั้นตรงนี้ ต้องแต่งต้องแต่งไอ เขาเรียกว่าทำลายเคราะห์ใช่ไหมทำลายเคราะห์ ทำลายเคราะห์เพื่อจะรับโชคอย่างนี้เป็นต้น จริงๆเรารับโชคได้ทุกวันถ้าพูดถึงตามหลัก เรารับโชคได้ทุกวันนะถ้าพูดถึงตามหลักแล้วถ้าเราเข้าใจถ้าเราไม่เข้าใจก็ไม่รู้อ่ะให้คนอื่นจัดการ จัดสรรให้ บอกว่าเท่านั้นบอกว่าเท่านี้ราคาเท่านี้เท่านี้ มูลค่าไม่ไม่ใช่เท่าไหร่หรอกก็ก็จริงๆนั่นคืออาชีพไงหลวงพ่อก็ไม่อยากจะไปบอกว่าอันนั้นคือประกอบสัมมาอาชีพคนคนที่นั่นคนที่มีสติมีปัญญา เอาเอาสติเอาปัญญาไปหลอกคนอื่นมันก็มีอยู่ไม่ใช่ไม่มีแต่ข้อสำคัญที่สุดเราต้อง พินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุผลของเราด้วยเหตุผลจริงๆว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าหลวงพ่อตอนนี้หลวงพ่อเป็นพระไปพึ่งผีอย่างเงี้ย อืม ความจริงผีมันน่าจะพึ่งเรา ผีดิบกับผีสุกเนี่ยผีสุกกับผีในในกำแพงวัดน่ะผีน่ะที่กระดูกมันใช่ผีไหมมันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่ ผีก็คือความชั่วนั่นแหละอ่าอ่าถ้าพูดถึงว่าคนดีมันก็ดีนั่นน่ะเอาไปไว้ข้างข้างกำแพง มันก็ไม่ปะปนกับผีหรอกถ้าพูดถึงตามหลักมันแยกกันอยู่ ถ้าไปเจอในขวดในอะไรลักษณะก็เก็บไว้มันมีส่วนอื่นที่เก็บไว้ได้เพื่อจะเป็นที่ระลึกไง ในส่วนหนึ่งก็เก็บฟันบ้างอะไรบางของบรรพบุรุษของเราไปอัดกรอบตีกรอบเอาไว้เอาไว้เป็นยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราหลงยิ่งกว่านั้นนะโอ้ยมีฟันพ่อต้องโอ้โห มันมีฟันพ่อไม่รู้กี่ซี่แขวนเต็มคอไปหมดแล้วพ่อไม่เห็นช่วยอะไรเลยพ่อช่วยเรามาแล้ว พ่อช่วยเรามาตั้งแต่โน่นน่ะช่วยมาให้เราเจริญเติบโตขึ้นมา เราต้องช่วยตัวเองต่ออย่างนี้เป็นต้นไงมันถึงจะฉลาดไง ถ้าอ่านแต่รับอ่านแต่รับ ถ้าอย่างเป็นพระเจ้าพระสงฆ์อย่างเงี้ย เหมือนกับหลวงพ่อ หลวงพ่ออ่านแต่จะรับเอามีมีแต่ถนัดแต่รับ คำว่าให้สะกดไม่เป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ แล้วก็ มันไม่ถูกมันไม่ถูกเท่าไหร่นะมันไม่ถูกต้องไง หลวงพ่อ รับก็ถนัดให้ก็ ให้ก็เก่งนะอย่างนี้เอออย่างนี้ได้ใช่ไหมล่ะอย่างนี้ได้แต่บางคนรับรับรับลูกเดียว เมื่อก่อนนี่หลวงเมื่อหลวงพ่อเคยเห็นเนาะโอ้โหทั้งนมทั้งนมกระป๋องเมื่อก่อนเต็มไป เป็นตังเป็นขี้เขาเรียกขึ้นสนิมหมดเลยนะกระป๋องนมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ <laughs> พระไตรพระอะไรเนี่ยเต็มไปหมดสังฆทานก็เต็มไปหมดถ้าหลวงพ่อคงถ้าพูดถึงหลวงพ่อคงกำจัดแล้วนะกำจัดเอาไปเอื้อประโยชน์กับคนอื่นอย่างเงี้ย แต่บางคนโอ้ยไม่ดูอะไรนักหนาเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็ความจริงถนัดแต่รับใช่ไหมอ่า แต่หลวงพ่อถนัดอ่าถนัดเหมือนกันถ้ารับ ถ้ารับก็ถนัดแต่ก็มีความสุขด้วยการให้เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นเนาะ อย่างนี้เป็นถ้าทำความเข้าใจอย่างนี้มันก็ง่ายเหตุมันมาอย่างไงผลมันจะปรากฏ เหตุมันมามันต้องมีเหตุใช่ไหมเหมือนกับเราเกิดขึ้นมาเนี่ยเหตุการเกิดไงเราจะไม่เอาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้ อืมไม่ได้ แต่ถ้าเราแต่สิ่งที่ถูกใจ ไม่ต้องการความถูกต้องนั่นก็ไม่ใช่ จะให้หลวงพ่อพูดถูกใจทั้งหมด พูดถูกใจนะ ก็แสดงว่าไม่ไม่ไม่ชักชวนให้ ฆ่ากิเลส ฆ่าตัณหาฆ่าความชั่วฆ่าความชั่วไม่ผิดนะต้องเข้าใจนะเป็นใครก็ช่างเป็นพระเจ้าพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์องค์เณรจะเป็นเถรเป็นแม่ชีเป็นอะไรก็ช่างชาวบ้าน เป็นพุทธบริษัทเนี่ยเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยช่วยกันฆ่าความชั่วไม่ผิดนะต้องเข้าใจนะแต่ไปฆ่าคนอื่นนั่นนะโอ้ผิดแน่ๆใช่ไหมล่ะไปทุบตีคนอื่นทำร้ายคนอื่นไปฆ่าสัตว์ตามท้องไร่ท้องนาก็ผิด มันฆ่าสัตว์ไงมันผิดศีลไง แต่ถ้าฆ่าความความชั่วเนี่ยฆ่ากันเถอะช่วยกัน หลวงพ่ออยากอยากอยากจะหาพรรคพวกเหมือนกันถ้าตั้งทัพกองร้อยกองพันได้ไม่ต้องกองสิบนะกองร้อยกองหมื่นกองพันเลยมาช่วยกันฆ่าความชั่วเนี่ยจะสนุกดีไหมเนี่ยสนุกแน่นอนใช่ไหมถ้ากองพันมันก็โหถ้าเข้าใจก็เป็นพันคนอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้ากองหมื่นมันเป็นหมื่นนะหลวงพ่อไม่ต้องการกองแสนและกองล้านเลยซ้ำไปอาจจะมีกองล้านมาฆ่าความชั่วช่วย เหมือนกับหลวงพ่อบ้าง ช่วยกันฆ่าความชั่วนะอย่าไปห้ามหันอย่าไปฆ่าคนกันเองนะอย่างนี้เป็นต้น แต่พญามัจจุราชเนี่ยความจริงมันปรากฏอยู่แล้วแหละเราทำอะไรก็ช่างมันก็ล่อมันก็เล่นงานเราอยู่เนี่ยตอนนี้ก็เดือนที่สี่แล้วขึ้นวันที่สามแล้วอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เป็นต้น อันนี้พระอาจารย์ปัญญาท่านติดตามหลวงพ่อ ท่านมีแง่คิดดีๆและสิ่งหลายอย่างท่านก็การพูดง่ายๆท่านก็เข้าใจหลวงพ่อด้วย ท่านเข้าใจ ก็ก็หลวงพ่อพูดกับการกระทำนี่มันมัน มันไม่ต่างกันเรื่องเหมือนกับหลวงพ่อ เหมือนกับหลวงพ่อบอกว่า ถ้าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เคร่งเครียดแล้วมาลงกับเด็กอย่างเงี้ย มันเป็นธรรมไหมมันก็ไม่เป็นธรรม ไปลงกับหมูกับหมามันเป็นธรรมไหมไม่ ไม่ใช่เลย ขนาดนักมวยเขายังปอนต่อปอนใช่ไหมปอนต่อปอนจะต่อให้บางเล็กน้อยเท่านั้นเองไม่ใช่คน ยี่สิบปอนด์ไปชกกับคนพันปอนด์อย่างนี้มันไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ การกระทำก็เช่นกัน มันก็ต้องมีลักษณะอย่างนี้ หลวงพ่อพูดกับการกระทำไม่ห่างกันนะไม่ห่างกัน เผลอๆถ้าถ้าพูดถึงตามหลักคนอยู่ใกล้ชิดเผลอๆการกระทำมากกว่าคำพูดด้วยซ้ำไป อันนี้อันนี้อันนี้คืออาจจะเป็นความจริงเลยก็ได้เนาะเข้าใจมีแล้วมีคนรับรองให้ด้วยถ้าพูดถึงการกระทำอาจจะมากกว่าความคำพูดก็ได้เพราะบางเรื่องหลวงพ่อไม่พูดนะ บางเรื่องหลวงพ่อไม่พูดจะไปของให้คนนั้นคนนี้บางทีก็ไม่พูด แต่ถ้าพูด วงแคบโดยที่ไม่ออกอากาศไม่ไลฟ์สดเนี่ยก็มีพูดอยู่บ้าง มีพูดอยู่บ้างแต่ถ้าไลฟ์สดหลวงพ่อไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยพูด คือสนุก ด้วยการรับมา แต่ก็สนุกด้วยการให้เหมือนกัน ถนัด ด้วยการให้ อย่างนี้เป็นต้น ทำความเข้าใจนะ ถ้ามีกองหมื่นกองพันกองล้านกองแสนมาช่วยกันฆ่าความชั่วเนี่ยจะดีมากเลยแต่จะมา เดินประท้วงก่อม็อบบอกไม่ต้องมีคนเจ็บหรอกเกิดขึ้นมาเนี่ยข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ็บ คงไม่ได้ข้าพเจ้าไม่ต้องการป่วย ข้าพเจ้าไม่ต้องการความตาย ข้าพเจ้าไม่ต้องการกับเวทนา เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บปวดรวดร้าวไม่ต้องการอย่างนี้เป็นต้นคงไม่ได้หรอกต้านไม่ได้ ไม่มีคู่กรณีไม่มีอะไรมาต่อรองทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีกรรมการ เขาตั้งมาเสร็จแล้วไม่ต้องมีกรรมการ คุณเกิดมาแล้วไม่ต้องตายนะ ถ้าไม่ตายก็คงไม่ตายจากคุณงามความดีจะไปตายจากคุณงามความดีนะ ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ สำหรับวันนี้หลวงพ่อก็เข้มๆหน่อยเนาะเข้มๆหน่อย อาจารย์ปัญญาท่านคงเข้าใจเข้มๆหน่อยก่อนนี้ไปทำงานวันนี้เตรียมไปทำงานหลายๆคนมันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะบางเรื่องแต่บางเรื่องหมายถึงว่าแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนมันไปเราไปขายของมา ขายของมาต้องเอาเงินไปซื้อข้าวต้องไปซื้อโน่นซื้อนี่สิ่งที่จำเป็นปัจจัยที่จำเป็นสิ่งที่จำเป็น ไม่ใช่เอาเงินมาใช้เลยนะ เอาเงินมาเลยก็เหมือนกับหลวงพ่อพูดให้ฟังง่ายๆไม่ใช่เอาเงินมาโอ้ย ตาเอ้ยต้มน้ำไว้เตรียมไว้นะต้มน้ำไว้ ได้เงินแล้วจะเอาเงินไปแกง จะเอาเงินไปแกง เตรียมข่าเตรียมขิงไว้แล้วคงไม่ใช่ใช่ไหมล่ะคงไม่เอาเงินไปแกง ไปแลกอย่างอื่นมาจะแกงปลาก็ไปซื้อปลามาถ้าไปถ้าจะแกงหมูต้มหมูก็ซื้อเนื้อหมูมาอย่างนี้เป็นต้นไงมันไม่จบตรงที่ว่าได้เงินมา ต้องไปแลกเปลี่ยนอีกทีหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น เหมือนกับอาหารทั่วๆไปอาหารตามสั่งอาหารโน่นอาหารนี่มันก็เป็นลักษณะตามสั่ง ตามสั่งถ้าสั่งแล้วทำมาผิดก็อภัยกันบ้างอย่างนี้เป็นต้นมันก็มันก็จะง่ายขึ้นไม่ใช่โวยวายวุ่นวี่วุ่นวายเอาอย่าเอาความถูกใจเป็นเกณฑ์เอาความถูกต้องเป็นเกณฑ์นะทุกท่านทุกคน ท้ายที่สุดวันนี้หลวงพ่อไปบิณฑบาตก่อนนะพุทโธธัมโมสังโฆคราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุนะ